เฮ้ย Allain เม็ดส้มด้วยโอ้โหไม่ได้การแล้ว โอเคตาย ตายเถอะ แหม เฮ้ยได้เนี่ย ตายเนี่ยตายเลยเนี่ย เออสวย พอแล้วเพื่อน ต้องโชว์แล้วล่ะเพื่อนต้องให้เม็ดส้มมันเปล่งประกายหน่อยละ สวยโอ้โหโคตรสวยเลยเมื่อกี้พูดปุ๊บโชว์ปั๊บเลยว่ะ สมแล้วนะครับที่เป็นเม็ดส้มนะอันติลง ช็อตสวยทุกช็อตนะคนนี้ ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมนะครับปัญหาตอนนี้จะหมดไปแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขาย IDRV ที่ดีที่สุดในตอนนี้เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า 70K เป็นต้นไปนะวิธีซื้อก็ง่ายๆ4ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ1ก็หารูปที่เราต้องการนะแล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับแล้วก็โอนเงินนะแล้วก็รอรับ ID ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะแล้วเจอกัน เฮ้ย Allain เม็ดส้มด้วยโอ้โหไม่ได้การแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้อยู่กับ Zill Jungle กันอีกเช่นเคยนะก็วันนี้ Road to เม็ดส้มเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้เล่นตำแหน่ง offlane เนาะซึ่งเราจะเล่น Allain jungle นะครับแต่ว่าโดน pick Allain ไปก่อนเนาะก็พยายามขอเล่นแล้วนะครับแต่ว่าผมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมผมไม่ได้เล่น Allain นะ ก็เขาเป็นเม็ดส้มปัจจุบันนะครับ โอเคเข้าใจละ แล้วก็โหมด COV เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นฮีโร่ตัวที่เราจะเก็บแต้มก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเล่นให้ชนะนะแต้มเราจะได้ขึ้นนะเพราะว่ามันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ฮีโร่ทั้งหมดนะครับผมยิ่งแต้มเราเยอะขึ้น ฮีโร่ทุกตัวเราก็จะยิ่งคือเยอะขึ้นเนาะอันนี้สำหรับคนที่แบบพยายามจะเก็บเม็ดนะครับผมก็จะเป็น guideline ให้ว่าเวลาเราเก็บเนี่ยจะเก็บยังไงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์เก็บเม็ดส้มด้วยนะครับใครที่สนใจก็มาดูกันได้นะว่าแบบ มันเดือดขนาดไหนนะการเก็บเม็ดส้มเนาะ เอา execute มาด้วยนะ ผมไม่ค่อยกล้าเล่น execute สักเท่าไหร่นะครับยิ่ง rank สูงๆเป็นต้นไปนี่คือไม่ค่อยกล้าหยิบนะจังหวะ fight ค่อนข้างน้อยนะครับ เฮ้ยแต่มัน COV เนี่ยว่ะ <laughs> มันดู rank ไม่ได้ครับ COV ทำไมเขาทิ้งป้อมขนาดนี้เลยวะ แต่มันไม่แตกอยู่แล้วนะครับคีปมันตัวเล็กเกินนะ ชุบ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนแค่ตอดพอแค่ตอดพอ เราจะยังไม่เปิดมังกรนะเพราะว่าถ้าเปิดมังกรมีโอกาสเสี่ยงนิดนึงนะครับที่จะโดนล้านและโดนสวนได้นะ เดี๋ยวรอโอเคคิวกอดน่าจะเปิดมังกรนะ เราพอจะล้านได้อยู่นะครับเพราะเรามีพันนิดแล้วก็ซิลมันเข้าแล้วออกได้อยู่นะ โอเค สวย พอแล้วนะครับ ที่เหลือให้เพื่อนเล่นกันเองเลยนะ จริงๆไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นต่อได้ก็ดี โอ้โอโอ้โอ ชึบอันแน่ สายขวาน ถ้าไม่ขวานนี่ตายแล้วบอกเลย ตัวแตกแน่นอน แต่เสียแช่เร็วเกินไปนะ แต่ได้ล่างแล้วครับ เขาขึ้นมา4ตัวเลยเมื่อกี้ ซึ่งสายขวานยังมีข้อดีเสมอนะครับ แต่ damage อาจจะเบาไปนิดนึง แต่ว่าผมคิดว่า เน้นทำ damage ไปเรื่อยๆดีกว่าสำหรับผมนะครับ ผมยังถือคติมี damage แต่ไม่ได้ตี ก็ไม่ควรจะออก damage เหมือนเดิมครับผม <laughs> จริงไหม อันนี้ตายเนี่ย อ๋อไม่ตายละ มี trap นะครับ อ้าว ไม่ได้นะ เฮ้ยเพื่อน โอเค สวย โหเพื่อนเราแบบ Challenger เรานี่คนดีจัดเลยอะ Challenger 5 เรานี่สุดยอด Body Block เราแบบเต็มที่นะครับ ถ้าเราโดนเมื่อกี้ก็ตายนะ โอเคเราต้องรีแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยงกันไปนะ มันจะถ่วงเพื่อนเกินไปนะครับ 5 นาทีแล้วยัง0 kill เลยนะ ค่อนข้างที่จะ Serious Mode มาก มาคือสลับเหรอ อ๋อ มาคือสลับ ผมนึกว่ามาคือมาเล่น กำลังคิดว่าผมต้องไปเล่น offlane เหรอ ใจเย็นนะเพื่อน ไป เล่นได้ เล่นได้ เฮ้ย ได้เนี่ย ตายเนี่ย ตายเลยเนี่ย เออ สวย พอแล้วเพื่อน เฮ้ย สวยจัดเลยวะเพื่อนเรา ตอนแรกจะไม่เข้าต่อนะ แต่เพื่อนยก2เลยเมื่อกี้ เพราะถ้าเรากระโดดเข้าไปเราออกมาไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าเราโดนเข้าไปในป้อมจริงๆอะ แต่เมื่อกี้คือโดดสวยแล้วล่ะ เราเข้าไปได้แล้วเพื่อนแทงป้อมอยู่ไง ฟาร์มไปเรื่อยครับ ถ้าแบบมุมเรามันเล่นต่อได้ก็เล่น โอ้โห เซ็งเลย อันเล่นสวยนะเนี่ย แต่ว่าเราเข้าต่อไม่ได้วะ เข้าต่อไปก็ไม่ตายนะ แถม เสี่ยงเกินไปด้วยนะครับ การเล่นสวยแล้วนะเมื่อกี้ อันติลง4ตัวเลย ล่างแตก ไปไม่ทันแล้วเพื่อน เล่นบนให้ได้ดีกว่า ผมว่า เรารับนายไม่ได้แล้วเพื่อน สวย
Has been defeated.
โอ้เพื่อนเราแบบตอนนี้เพื่อนเราซ้อนเราดีมากเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้สายขวานนี่เราตายไปนานแล้วนะครับ เนี่ยครับข้อดีของสายขวานเนาะ damage มันก็มีนะ แถมมันไม่ได้เป็นแบบตัวที่โดนดึงปุ๊บตายอะไรอย่างนี้นะครับ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed.
2-1 ไม่น่าไหวนะ คือตัวเรามันไม่ค่อยถูกกับคิวกอดสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ โอเคตาย ตายเหอะ แหม เพื่อนเอาไปดิ เพื่อน เพื่อน Challenger 1 นาย นาย โอ้โห มองหน้าขนาดนี้ ไม่สนใจใยดีกันเลย โอ้โห ผมมองหน้าแบบสุดๆเลยนะ น่าจะมีคีย์ลัดแบบว่ากดว่าเอาบัฟไปอะไรอย่างนี้นะ เพราะพิมพ์ก็คงช้าไปนะครับ ดูเลนตายนะ ชุบ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเลย โอเค ตายครับ <laughs> เป็นไงล่ะตูเลนตาย มันยังไม่ใช้แช่นะ อันนี้คือข้อเสียนะครับ แล้วผมเป็นบ่อยมากนะ คือไม่เช็คไอเทมอีกฝั่งก่อนเล่นนะครับผม โคตรเซ็งเลยเมื่อกี้ เฮ้ย สวย ผมว่าเราเอาอีกแล้วครับผม
An enemy has been defeated.
ลืมคิวเลน คิวเลน offlane เพื่อน มันอยู่นี่แล้ว อันเลนใจเย็นเพื่อน ถ้านายตายมันจะไม่มีคนกัน เอา ตายเนี่ย โอเคตาย ชึบ
You have defeated an enemy.
โอ้โหเขาเราเวทเขาเขาก็เวทเราเนาะ คิวกอดนี่สุดยอดเลยว่ะ ไม่เป็นไรให้เพื่อนดันป้อมไป
Team has destroyed a tower.
เราไม่สามารถที่จะเป็น1-1กับคิวกอดได้นะครับ ถ้าเราออกสายครึ่งๆกลางๆนะ คือไอตัวดูดเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่สามารถปิดสกอร์ได้เนี่ย แล้วเราเป็นตัวที่ต้องพึ่ง skill หรือพึ่ง passive ตัวละครเราอะ ถ้าเราต้องใช้ cooldown เราจะเล่นต่อไม่ได้นะจำไว้นะครับ ถ้าเราคำนวณ damage พลาดแล้วเราเข้าไปเราจะฟรีนะ อันนี้เป็นแบบ การเล่นเบื้องต้นเลยนะครับ เวลาเราเจอตัวดูดเลือด ไม่ว่าจะเป็นอันเลนคิวกอดริปเปิลอะไรก็ตามนะ ที่มันดูดเลือดได้นะครับ ถ้าเราเป็นสายที่เหมือนคิวเลนเนี่ยเข้าไปเกาไม่ตาย แล้วเขาสวนมาได้เนี่ย คือเราตายแทนนะ ไม่ว่าเราจะทำเขาเจ็บขนาดไหนก็ตามนะครับ เราต้องประเมิน damage ของเราดีๆนะ แต่ถ้าเป็นตัวละครที่ แลกกันซึ่งหน้าแบบไม่มีดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอรับมือได้อยู่นะ มันเวทบูอีกแล้ว ดูก็รู้แล้วเนี่ย โอ้ย โดนหยิบบ่อยเกินเพื่อน บ่อยเกินเพื่อน ไม่ใช่แล้ว สู้ได้เนี่ย มาหลอดเลิกเคลียร์ wave ก่อนเพื่อน สวย มาหลอดปิดแนวหลังให้แล้วนะครับ สู้ไม่ได้วะ มาหลอดตาย Allain มาแล้วเพื่อน Allain ไปเล่นดิ Allain
Your tower has been destroyed.
โอ้ย Allain เอ้ย ทำไมเฝ้ากลางจัง <laughs> เมื่อกี้โตขึ้นบนนี่น่าจะโอเคอยู่นะ ต้องโชว์แล้วล่ะเพื่อน ต้องให้เม็ดส้มมันเปล่งประกายหน่อยละ เอา execute มาด้วยเนี่ย
Been defeated.
สวย โอ้โห โคตรสวยเลยเมื่อกี้ พูดปุ๊บโชว์ปั๊บเลยว่ะ สมแล้วนะครับที่เป็นเม็ดส้มนะ อันติลงช็อตสวยทุกช็อตนะ คนนี้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ อันติลงหัวให้มันโดน3ตัวขึ้นไปนี่ fight ชนะแน่นอน <laughs> อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ ปุ้ง หาย สวย มาหลอดผมช็อกดีตลอดเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
ทีมดีทีมดีตอนนี้ โอเค ตายอยู่ดีนะครับ รับไม่ไหว มันโดน2ป้อมไง เงินเราตามแล้วเนี่ย
Onslaught.
โดนป้อมไป 6,000 เนี่ย โอ้โห คือถ้ารับแค่ป้อมเดียวน่าจะรอดอยู่นะครับ แต่ว่าเราโดน2ป้อมไงเราเข้าไปลึกเกินนะครับ เราล้วงตัวเลนพลาด2รอบแล้วนะ ตอนนี้ Allain สามารถที่จะ solo queue คิวกอดได้นะ แต่ว่าต้องล็อกขาเปิดก่อนนะครับ ถ้าเปิด ulti ก่อนน่าจะพลาดนะ
An ally
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน โอเค โอเค เริ่มละ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ <laughs> กลิ่นความพ่ายแพ้ยังไงล่ะ เฮ้ยเพิ่งเห็น เฮ้ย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  เพิ่งเห็นคิวกอดสายนี้ สาย Holy Summoner ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย สุดยอดเลยวะ ออกกันเวทด้วย กันได้เพื่อน กันได้เพื่อน ปึ๊บ เล่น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  ไล่ไปไล่ไปไล่ไป สวยแล้วสวยแล้ว ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
Double kill.
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะคิวเลนน่ะ โอเคไปละ เฮ้ย คิวเลนไอขี่ผมได้ไหมเนี่ย Allain <laughs> วิ่งทันเลยนะถ้าขี่ผมอะ เดี๋ยวเราเอามังกรแล้วไปเอาของนะครับ Zill มันเอาเร็วอยู่แล้วนะ แทบจะเอาเร็วที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ ถ้าไม่เทียบกับพวกเฟนิกซ์อะ <laughs> หรือ carry ตัวอื่นนะครับ damage ต่อฮิตมันตีค่อนข้างแรงอะอันนี้ผมไม่ได้ออกเวทล้วนนะครับมันก็เลยไม่ได้แรงขนาดแบบแรงจนตกใจนะแต่แค่นี้ก็เพียงพอนะผมว่า ฟาดฮิตละ 5,000 6,000 มันก็ หนักแล้วล่ะ ตอนนี้ฟาดฮิตละ 7,400 นะครับ ขนาดออกล็อกชิลอะไรอย่างนี้เนาะ
An enemy has been defeated.
ตาย เรียบร้อย
Double kill. An enemy has been defeated.
เห็นไหมไม่ค่อยได้ใช้ execute หรอกผมว่าตาเนี่ยถ้าเอา flicker มาน่าจะคุ้มกว่า สรุปคือที่เขาฆ่าได้เขา execute หมดเลย <laughs> แต่เราไม่ได้ดู <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะ execute ตานี้นะ
Team has destroyed a tower.
แต่ก็คุ้มเวลาเทรดพวกคิวกอดอะไรอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่า flicker เวลาถ้าจะหนีจริงๆจากคิวกอดมันอาจจะไม่รอดไง ตาย เอา โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Zill สายขวานเนาะกับ Allain เมส้มของเขานะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามาลอดจะโชว์เยอะนะผมอาจจะ ไม่ได้หรือเปล่า MVP ชัดเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเราเล่น Zill นะครับไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไรถ้าเรามาเล่น Allain เนี่ยก็ควรจะได้ MVP นะเพราะว่ามันจะได้แต้มค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เจอกันนะบ๊ายบาย